นิทานเรื่อง เอเลี่ยนบุกโลก เนื้อเรื่องภาพประกอบ โดยเด็กชายศักดาเพิ่งผิด เด็กชายอดิเทพ แซ่ย่าง เด็กชายจิรภัทรแสงขลัง เด็กชายม่อนภู เดชา เสียงอ่านนิทานโดยเด็กชายม่อนภู เดชา
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ราชูที่หว่าอิมแจ็ค แจ็คเลี้ยงอานะและอายะไว้เป็นเพื่อน วันหนึ่ง เอเลี่ยนบุกมาที่โลก ต้องการจะจับพวกมนุษย์ไปเป็นทาสเพื่อสร้างหุ่นยนต์ เอเลี่ยนจับมนุษย์ไว้ และกำลังมัดมือมัดปาก หลังจากนั้นอานะมาเห็นเข้าจึงเห่าและกระโดดกัดเอเลี่ยนมิชะมิชะนาวือ ส่วนอายะที่กำลังนอนกกไข่อยู่ในเล้าได้ยินเสียงก็มาช่วยไล่จิกอีกแรง เอเลี่ยนได้รับบาดเจ็บจนทนไม่ไหวจึงรีบหนีกลับดาวไม่กลับมาอีกเลย